ตะกร้า ที่อยู่ท้ายรถผมตลอดเวลา แล้วมันก็ เหมือนปลักอะ่ะ คือตกคลัก <laughs> มันมีของจุกจิกที่ผมใช้ทุกอย่างเลยอยู่ในนี้ แล้วก็ใช้แล้วก็เก็บไปในนี้อะไรไม่ work ก็เอาออก อะไรหมดก็เติมเข้ามา มันจะอยู่ท้ายรถผมเสมอ เพราะว่า ผมได้บทเรียนจากพ่อแล้วก็จากอาจารย์ผมท่านหนึ่งพี่ท่านพี่ชายท่านหนึ่งที่ผมเคารพมากพี่อุ พี่อุบอกว่าเวลาเราเดินทางไปไหนก็ตามเนี่ยเราต้องเผื่อ สำรองของหลายๆอย่างไว้ ไม่ช่วยตัวเราเอง ถ้าเกิดเหตุคับขันหรือว่าก็ไปช่วยคนอื่นนะครับ ในนี้ผมก็จะมีของใช้หลายๆอย่าง มีอาหารสำรอง มีของที่ต้องก่อไฟให้ได้ นะครับ มีแสงสว่าง มีอาหารสำรองอยู่ในนี้ แล้วก็ของใช้ในแคมป์ทั้งหลายเนี่ยผมก็จะใส่ตะกร้านี้ไว้ เมื่อก่อนผมก็ล้อเลียนเขานะ ตะกร้านี้เป็นตะกร้าโคแมน ผมล้อเขาเป็นตะละตะกร้าตลาดไทยแต่ว่า มันก็ใช้งานได้ดีจริงจัง ก็อยู่ในรถผมตลอดเวลา เวลาออกจากบ้านก็หิ้วตะกร้าขึ้นรถไปนะครับ เดี๋ยวจะรื้อให้ดู ว่าในนี้มีอะไร ตอนนี้ก็เรียกว่าอะไรอยู่ในตะกร้า เดี๋ยวเปิดดูครับ เห็นของรกๆเกะกะเกะกะอย่างนี้ผมผมมี logic นะ แต่ผมไม่ค่อยมีระเบียบเท่านั้นเอง นะครับ ถ้าเอาตามพ่อพูดก่อนก็คือมีดไฟแช็กไฟฉาย มีดเนี่ยดูอยู่แล้วมันใช้งานได้สารพัดนะครับ ใช้ในแคมป์ปกติหรือว่าสถานการณ์ที่เราไม่ได้เตรียมพร้อม โอ้โหผมเพิ่งพบว่ารื้อออกมาแล้วผมมีมีดอยู่ในนี้ สี่เล่ม มากกว่านั้นด้วย ก็มีเนี่ยครับ เจ้า Ontario เอส พี ไฟว์ นี่ซึ่ง ใช้เวลาเดินป่าด้วย จะเห็นสภาพมัน เยินมาก มัน เป็นมีดใบมีดประมาณ สิบ นิ้วนะครับ ไปแคมป์ก็ถางหญ้าตัดฟืนอะไรได้ เวลาเดินป่าก็ต้องเอาพกไปอยู่แล้ว อันนี้ Ontario เอส พี ไฟว์ หนึ่งเล่ม Mora Kanspo อันนี้อยู่ใน Editor ใช้มีดของผมเหมือนกัน มันทำได้ทุกอย่างนะครับ ตั้งแต่ ทำกับข้าว ผ่าฟืนชำแหละปลา มีชุดจุดไฟไว้ด้วย จุดไฟได้นะครับ มีด มีนี่อีกเล่มหนึ่ง อันนี้เป็น Ontario มีดครัวนะครับ โอ้สนิมขึ้น <laughs> ก็อันนี้เอาไว้ทำกับข้าวครับ อยู่ในซองหนัง สำรอง อันนี้จะอยู่ในตะกร้าเสมอ เจ้า Ontario กับ Kanspo นี่บางทีเดินทางมาในป่ากับผม อันนี้อันนี้อยู่ใน ตะกร้าเสมอ มีนี่อีกอันหนึ่งเพิ่งเห็นว่าอยู่นะครับ อันนี้มันชื่อ Eldris นะครับ จริงๆ อันนี้เป็นมีดสีส้มนี่ของภรรยาผม มันเป็นมีด neck knife ไซส์เล็กนะครับ ที่เราจะห้อยคอเวลาเดินป่าได้ แล้วก็มีที่จุดไฟในตัว อันนี้ผมน่าจะขโมยภรรยามาแล้วไม่ได้คืนเขาอยู่ในตะกร้านี้ มีนี่อีก อันนี้ของโปรดอีกเหมือนกัน Opinel Nomad นะครับ คืออันนี้ก็อยู่ในตะกร้านี้ตลอดเวลาเดินทางกับผมตลอด คือมันสวยงามมากนะ ห่อมาในห่อผ้า มีมีดสามขนาด แล้วก็มีเขียงไม้เล็กๆมา คือแค่นี้เราก็สามารถจะทำอาหารอะไรได้แล้วนะครับ ในชุดที่มันห่อผ้ามาเนี้ย ไปดูรายละเอียดเพิ่มได้นะครับ ผมเคยรีวิวไว้ Opinel Nomad เนี่ย ก็อยู่ในตะกร้านี้ตลอดเวลา มีเขียงพลาสติกอีกอันหนึ่งด้วย อยู่ในนี้นะครับ มีดแล้วนอกจากมีดแล้วผมจะมีขวานแล้วก็เลื่อยครับ มีดเลื่อยขวานเนี่ย มันเป็นของมีคมที่ใช้งานแตกต่างกันนะ ถ้าเราต้องการกิ่งไม้ใหญ่ต้องการตัดนะครับ ผมก็จะใช้เลื่อย อันนี้คือเลื่อยของซิลกี้นะครับ เลื่อยอันใหญ่เลยครับ ใช้ดีมาก ก็จะมีติดอยู่ในลังตะกร้านี้ตลอดเวลา ซิลกี้หนึ่งอันสำหรับเลื่อยกิ่งใหญ่ๆออกมา เพื่อจะทำฟืนก่อไฟ ขวาน อันนี้เป็นขวานของฮุตาฟอสนะครับ สวยมาก ใช้งานต่างกันไป ตัดผ่านะครับ ที่ต้องการน้ำหนัก เป็นค้อนได้ ตอกตอกได้นะครับฮุตาฟอส นี่คือส่วนของมีดของมีคมทั้งหลาย ต่อไปคำพูดของพ่อคือไฟแช็ก ไฟแช็กก็คือก่อไฟ เราอยู่ในแคมป์เราต้องก่อไฟตลอดเวลาครับ จุดเตา ก่อกองไฟ จุดฟืน เผาถ่าน ผมก็จะมีไฟแช็ก ผมเลือกซื้อแบบอันยาวๆอะนะครับ เวลาจุดตะเกียง เวลาผมเห็นผมจุดตะเกียง ผมก็จะไม่ใช้ไฟแช็กธรรมดา ผมก็จะเอาอันนี้สอดเข้าไปในตะเกียง มันจะไม่ลุกพึบพับ จุดเตาน้ำมันอะไรก็เหมือนกัน มีมากกว่าหนึ่งอันครับ เพราะว่าไอ้พวกนี้มันไม่ค่อย reliable หรอก มันเสียง่ายนะครับ ก็โยนโยนไว้สองสามอัน แล้วก็มีสำรองอีกอันหนึ่ง นอกจากมีดคันสโปที่จุดไฟได้แล้วนะครับ ผมก็ยังมีนี่ Signal Leatherman Signal ที่จุดไฟได้ แล้วก็มีอันนี้เป็น Fire Starter ของ Primus นะครับลาขึ้นเลยเว้ย <laughs> Fire Starter ของ Primus นะครับสำหรับจุดไฟเป็นสำรองอีกอันหนึ่งสำหรับเวลาที่เราอย่างอื่นจุดไม่ติดแล้วเปียกมาหมดก็เอาอันนี้จุดได้นะครับ ไฟฉายแสงสว่าง ผมก็จะมีตะเกียง แอล อี ดี นะครับง่ายๆ ทิ้งไว้ชาร์จไฟทิ้งไว้ ผมมีสายชาร์จอยู่ในตะกร้าด้วยนะ อันนี้เป็นของน่าจะชื่อ Moon Lantern ของของ Black Deer ก็สวยงามดี ชาร์จไฟแล้วก็ใช้ให้แสงสว่างบนโต๊ะอาหารได้ดีนะครับ นอกจากนั้นก็ ถ้าทุกอย่างเฟลผมก็มี เทียน นะครับ ติดไว้ อย่างเงี้ยเราไปเจอคนเขารถเสียอยู่อย่างน้อยเราก็ทิ้งเทียนไว้ให้เขาได้จุด เทียนได้ แบตเตอรี่หมดอะไรก็ยังมีเทียนเสมอ ครับ อ๋อเรื่องการก่อไฟเมื่อสักครู่ ที่พูดถึงการก่อไฟ ผมก็จะมีไม้เกี้ยครับนี่ใช้ไปเกือบหมดแล้วเนี่ย มาแคมป์เที่ยวนี้ใช้ไปเยอะไม้เกี้ยหาซื้อได้ตามต่างจังหวัดตามตลาดต่างจังหวัด ไม้เกี้ยก็คือไม้สนที่มันมีน้ำมันในตัว แล้วขวานผ่าเป็นชิ้นเล็กๆนะครับก่อไฟ ง่ายขึ้นเยอะต้องมีติดไว้ อ่าอ๋อเมื่อกี้พูดถึงตะเกียงผมก็มีอันนี้เป็นขาตะเกียงพับได้ของโคแมนก็เอาไว้แขวนตะเกียงเข้ากับโต๊ะ ก็อยู่ในนี้เหมือนกัน <laughs> พูดถึงอาหาร ครับอุปกรณ์ทำอาหารในนี้ มีหลายอย่างมาก ก็คือผมจะมีอาหารสำรองนะครับเช่น มีข้าวสาร อยู่ ถุงสองถุงอยู่ในนี้นะครับ แล้วก็มีอาหาร freeze dry ง่ายๆติดไว้นะครับอันนี้เป็นแมงดึก ready food สักสองซอง เอาไว้ถ้าเกิดรถเสียหลงป่าอะไรก็หยิบมากินเองได้หรืออาหารในแคมป์หมดก็ยัง กินได้อันนี้เป็นเมนูต้มข่าไก่อยู่ในนี้นะครับ จะปรุงอาหารถ้าสมมติไม่ได้ก่อไฟก็ อันนี้มีพวกซอสต่างๆที่กินเหลือซุกมาด้วยผมมีเตา กับหม้อชุดเล็กอยู่ในนี้อันหนึ่งนะครับ อันนี้เป็น Primus Essential เป็น ชุดเล็กๆง่ายๆเป็นเตาแก๊สนะครับ เตาแก๊สง่ายๆอยู่ในนี้อันหนึ่ง ก็แก๊สหนึ่งกระป๋องใส่เข้าไป นะ แพ็คไว้ด้วยกันครับ แพ็คไว้นะครับ ใส่ไว้ใน ตะกร้านี้นะครับ อันนี้มีนี่อีกอันหนึ่งอันนี้ที่จริงใช้ประจำนะครับ เป็น Campfire Cooking Set ของ Primus เป็น ตะหลิว ที่ขูดเนยแข็งมีด ช้อนซุป ก็จะโยนไว้ในนี้เป็นประจำนะครับ ใช้ทำกับข้าวกับกองไฟได้ กับ กระทะเทฟลอนอะไรได้หมดเพราะมันเป็นไม้มันไม่ขูด เครื่องกรองน้ำ นี่คือสำคัญอีกอย่างหนึ่ง เราไปแคมป์ที่ไหนก็ตามนะครับ ไม่ต้องซื้อน้ำครับ ผมไม่ซื้อน้ำขวดให้มันเป็นขยะ อันนี้ก็ใช้ทั้งเดินป่าแล้วก็แคมป์ด้วยก็คือเป็น เครื่องกรองน้ำของ เอ็ม เอส อาร์ นะครับ อันนี้เป็น Guardian Gravity นะครับ ซึ่งสามารถจะกรองน้ำได้สะอาดมาก ไปหาดูรีวิวได้ กรองน้ำได้เป็น ผมว่า ห้าหกพัน ลิตร เป็นอย่างน้อยนะครับ เราก็ ผมก็จะโยน ใส่ตะกร้านี้ไว้เหมือนกัน ก็มีน้ำกินตลอด ไม่ต้องกลัวไป ตกระกำลำบากที่ไหนรถเสีย มีคูคลองอยู่ข้างทางก็กรองน้ำกินได้ นะครับ เครื่องปรุงทั้งหลายก็อันนี้ก็ไม่ใช่ของจำเป็น แต่ว่าผมก็มีติดไว้ น้ำมันพืช น้ำมันพืชนี่อย่างน้อยก็ช่วยจุดไฟได้นะครับ ก่อกองไฟได้ง่ายขึ้น มีเกลือ ของจำเป็น พริกไทย เครื่องปรุงอื่นๆผมก็บางทีก็มีน้ำปลา บีซีอิ๊วติดอยู่ในนี้นะครับ Thermacell เครื่องไล่ยุง อันนี้เป็นของจำเป็น เพราะว่าในป่า แคมปิ้งเดินป่า นี่ผมโอ้โหผมเพิ่งเจอว่าผมมีสามอันเลย อันนี้เป็นแบบ handheld ที่ผมเอาเข้าป่าเป็นประจำก็อยู่ในตะกร้านี้ แล้วก็อันนี้เป็น Patio แบบที่ใช้บิวเทนนะครับ อันนี้เป็น Thermacell แบบที่ใช้กับแก๊สกระป๋องหรือว่า backpacker นะครับ Thermacell นี่เป็นเครื่องไล่ยุงที่ใช้ได้ผลมาก ผมไปไหนผมก็ต้องเอาไปด้วย บางที พอแผ่นน้ำยามันหมด Thermacell ใช้ไม่ได้นี่แทบต้องรีบกลับบ้านอยู่ไม่ได้ อันนี้ Thermacell สำรองแผ่นสำรองของมันอยู่ในนี้นะครับ อ่า พูดถึงแมลงผมก็จะมีอันนี้ด้วย กาวดักแมงวันครับ อันนี้อย่าหัวเราะนะ มัน มันเป็นของจำเป็น หลายๆครั้งหลายๆที่เนี่ย เราไปแคมป์แมลงวันเยอะมาก ฤดูของมันเป็นฤดูแบบ ที่ชาวบ้านเขาใส่ปุ๋ยรอบๆแคมป์หรือว่า แถวนั้นเขาเลี้ยงหมูหรือว่าผลไม้มันสุก เราเจอบ่อยมาก อยู่ไม่ได้เลยครับ ถ้าแมลงวันมันกวนเนี่ย ผมเคยแม้กระทั่งไปพายเรือกลางแม่น้ำน่าน ก็มีแมลงวันกวนจนไม่รู้จะทำยังไง ก็ต้องมีไอ้นี่ติดไว้เสมอ แพ็คหนึ่งไม่กี่บาท ใส่ตะกร้าไว้นะครับ ถุงซิปล็อก อันเล็กอันใหญ่ ผมก็จะโยนใส่นี้ไว้เผื่อจะบางทีแพ็คอาหารที่เรากินเหลือเอาไปแพ็คกินวันรุ่งขึ้น อย่างที่เล่าผมเคยไปกับพี่อุแล้วแพแตก ผมเองเนี่ยประมาทอาหารที่กิน มื้อเช้าเสร็จไม่แพ็คเก็บไปเลย เรือแตกกลางวันเย็นไม่มีข้าวกิน ทั้งทั้งที่เมื่อเช้านี้อาหารเหลือเพียบ ซิปล็อกเอาไว้มีประโยชน์ครับ จำเป็นต้องนอนหรือว่าจะนอนเล่น เนี่ยครับเปลผมมีเปลอยู่ในนี้เพิ่งเห็นว่ามีสองชุด เปล Grand Trunk เล็กๆพร้อมกับ trunk strap โยนไว้นะครับ จอดรอที่ไหนร้อนๆเหนื่อยๆก็นอนพัก นะครับ อันนี้เป็น Grand Trunk Nano อันนี้ไปกับผมทุกที่ทั้งแคมปิ้งเดินป่ามันเล็กมาก ไม่ต้องคิดว่าจะเอาไปหรือไม่เอาไปใส่เป้ใส่ตะกร้าไว้ตลอด Carabiner นี้ยังไม่ได้แกะถุงเลย เป็น Carabiner hook ของ Nordisk อ๋อแกะแล้วนะ ผมก็หยิบใช้ไปเรื่อยๆ เอาไว้ผูกของแขวนของแขวนเครื่องกรองน้ำขึงผ้าอะไรก็แล้วแต่ ก็จะโยนไว้ในนี้นะครับ อ้าวมีที่เปิดไวน์ด้วย ที่เปิดไวน์ง่ายๆ อันหนึ่งนี่น่าจะโยนใส่ในนี้ไว้หลายปีแล้ว เพราะว่า Leatherman Signal ผมเปิดไวน์ไม่ได้นะครับ ใส่ไว้ในนี้ ที่คีบ ปิ้งย่าง อันหนึ่งไม่กี่บาท โยนไว้ในนี้ ที่ปิ้งขนมปัง อันนี้เป็นที่ปิ้งขนมปังของ จี เอส ไอ นะครับ ใช้ง่ายๆ ก็ใส่ซองโยนไว้ในนี้ เช้าๆ จุดเตาปิ้งขนมปังกินได้ ผมมีสองอันนะ ผมมีของ Primus อีกอันหนึ่ง ผมว่าของ Primus ดีกว่า ความแตกต่างวันหลังจะรีวิวเทียบกันให้ดู ก็แบนๆเล็กๆครับ ใช้ง่ายๆ ยัดไว้ในตะกร้า สมอบก ผมมีสมอบกสำรองไว้ เป็นสิบอันเลย เคยมีครับ เอาเต็นท์ไปถึง สมอบกไม่อยู่ในเต็นท์ เดือดร้อน ต้องไปตัดไม้ตัดอะไรมาปัก บางครั้งเต็นท์ที่เราไปก็ใช้สมอบกธรรมดาเล็กๆ ไปเจอพื้นที่เป็นทราย ปักไม่อยู่ หรือเป็นโคลนเละๆ ลมแรงปักไม่อยู่ ผมก็จะมีเนี่ย สมอบกอลูมิเนียมง่ายๆ นี่ซื้อจากไหนมาก็ไม่รู้นะครับ อ๋อ ซื้อจากร้านพวก surplus อันนี้เป็น สมอบกทหารนะครับ ก็ผมก็จะ ทิ้งไว้ในนี้แหละ เผื่อไม่ใช่เราหรอกเป็นเพื่อน เพื่อนเนี่ยลืมเอา สมอบกไป อันนี้เริ่มของที่เหลืออยู่นี่เริ่มตลกแล้ว อันนี้ก่อนง่ายๆ ช้อนครับ ผมไม่ใช้ช้อนอะไรวิลิสมาหลานะ ผมก็จะซื้อช้อนสเตนเลสตามตลาด กล่องหนึ่ง สิบยี่สิบบาท มีโหลหนึ่ง นะครับ แล้วก็โยนไว้ ใครมาทานข้าวด้วยก็มีช้อนให้เขากินนะครับ ที่เหลือนี่อย่างที่บอกเริ่มตลก ผมจะมีกรวยน้ำมันโคแมนนะครับสำหรับเติมน้ำมันในตะเกียงในเตา หรือตะกร้ามาวันนี้ผมเพิ่งเห็นว่าผมมีกรวยเนี่ยสี่อัน น่าจะของเพื่อนๆอ่ะใช้แล้วก็ หยิบหยิบเข้ามานึกว่าของตัวเอง ก็เลยมีในนี้สี่อัน ถ้าใครกรวยหายก็มาทวงที่ผมแล้วกัน มีกาน้ำอีกอันหนึ่งนะครับ ในนี้ผมก็จะเอาชา กาแฟซอง นะครับสารพัดที่ผมชอบกินใส่ไว้ มันจะดูมอมแมมหน่อยนะ อันนี้เป็น กาน้ำ ของ Nordisk ชื่อว่า Legacy Kettle นะครับ มันจะมอมแมมมอมแมมหน่อย มอมแมมมาก ก็ ใช้ต้มน้ำชงชา กินกาแฟนะครับ อยู่ในถุงผ้ามอมแมมของผมนี่แหละ เกาะตั้งกับกองไฟก็ได้นะครับ ไม่ต้องกลัวมันเป็นอลูมิเนียมที่ไม่มีอะไรเคลือบ ไม่ต้องกลัวว่ามันจะละลาย ตั้งกองไฟได้ทำกาแฟง่ายๆได้นะครับ ไอ้พวกนี้ ชงชากาแฟทั้งหลายนี้ผมก็ จับใส่ไว้ในกา มี ไส้ตะเกียงสำรองสารพัดแบบนะครับ ตะเกียงธรรมดาไส้นอตสตาร์ พวกนี้ได้ใช้ครับ ที่เหลือ อันนี้เสื้อเสื้อฝนแบบใช้แล้วทิ้ง ผมซื้อแล้วก็ใส่ ตะกร้านี้ไว้ บางทีเพื่อนร่วมทาง เขาไม่มีเสื้อฝนไม่มีอะไรแล้วก็ยกให้เข้าไปได้ พวกเครื่องปรุงทั้งหลายที่เขาให้มาตามร้านฟาสต์ฟู้ดผมก็จะจับโยนโยนไว้ในนี้ มีผ้าเช็ดทำความสะอาดที่จริงมีกระดาษทิชชู่ม้วนหนึ่งด้วยนี่พอดีหยิบไปใช้ในแคมป์ อันสุดท้ายนี่ถังน้ำครับ <laughs> ถังน้ำอันนี้เป็นของ Seattle Sport ผมใช้มา ผมว่า สิบห้า ปีแล้วมั้งมันทนมาก เป็นถังน้ำพับได้ที่ ที่ใช้ดีนะ ก็จะทิ้งไว้ในตะกร้านี่เหมือนกัน มันทนมากๆ แล้วมันมีประโยชน์มากนะครับ เราสมมติเราอยู่ในแคมป์เราอยู่ห่างแหล่งน้ำ เราก็ไปตักน้ำมาไว้ใช้ล้างมือล้าง เท้า กรองน้ำกินอยู่ในถังนี้ได้หมด นี่น่าจะประมาณสัก ยี่สิบ ลิตรนะอันนี้ ตอนนี้ไม่ต้องไปหา Seattle Sport ละของ Black Deer เหมือนกันเลย ทนมากเหมือนกันแล้วราคาไม่กี่ร้อยบาท ควรจะมีติดไว้ครับ อ่ะ ทั้งหมดนี้ อยู่ในตะกร้า ก็เป็นความคิดที่บอกว่าเออของจุกจิกทั้งหลายที่เราควรจะมีติดรถติดแคมป์ อันนี้ของผม ถ้าของใครมีอะไร ก็มาแบ่งปันแลกกันนะครับ อันนี้คือหลักการผมมีแค่ว่าผมต้อง มีมีดทำ กิจกรรมต่างๆได้ มีไฟแช็กอุปกรณ์จุดไฟที่จะก่อไฟได้ มีแสงสว่าง มีอาหารสำรอง มีเปลที่พอจะนอนได้ แล้วก็ของใช้อื่นๆสำรองที่แล้วแต่จะใช้ นี่คือคำตอบว่าอะไรอยู่ในตะกร้าครับ